อ้าวอ้าว เนี่ยไปไหนมา ฮะ ไปไหนมา ขนาดพ่อพาไปเที่ยวทั้งวันยังไม่กลับพร้อมพ่อต้องให้เอามอเตอร์ไซค์ไปหับอีกคุณอยู่กลางไหนอยู่กลางทงไหนบอกมา
กลางป่าอ้อย
กลางป่าอ้อยติเห็นบ่ไหมเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ ฮะ ทำโทษดีบ่ อืมทำโทษดีไหมเนี่ย เห็นไหมพ่อเป็นห่วงต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปน้ำอีกรอบนึงคนไหนอยู่บนมือเลยว่าพ่อใจ เห็นไหมมอมหมดดูสิดูสิโอเลี้ยง
เปียกเบิด
จัดการน้องเธอ
Okay.
จัดการน้องสิ
เปียกเบิดหมอเลี้ยงรอคืออย่างไรพ่อ
อืม อืมเธอน่ะไปมอมแมมตลอด อืม ลงมา ลงมาดีๆ ลงมาดูนี่เห็นไหมไม้เนี่ยลงมา มาถูกมาโดนตีซะเลย ต้องทำโทษ ลงมา
โอ้ยานยานยาน
ไม่ต้องมองหน้า ลงมา
ลง
เป้า ตีตูดดีไหมเนี่ยหืมหืมหืมย่านแม่ย่านสันไปแล้วไปแล้วผมไปก่อน